TSMC บอกว่าพี่รับมาแพง ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับเขาจะขอขึ้นราคาชิปอีกแล้ว โอ้โห พวกเราเดือดร้อนแน่นอน คุณผู้ชมครับ เรายังอยู่ในสภาวะของสภาวะการขาดแคลนชิปนะครับ การผลิตผลิตได้ยากนะฮะ เคยมีพี่คนหนึ่งที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ย เขาเคยบอกผมว่า เรากำลังจะประสบปัญหาใหญ่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนพฤษภาคม ของปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ เขาบอกหลังเดือนมิถุนายนเนี่ย ทุกคนจะได้รับปรากฏการณ์หนึ่งก็คือเป็นวิกฤตการณ์การขาดแคลนชิป ของที่เคยมีขายตอนนี้นะครับ หลายๆอย่าง จะขาดแคลนแล้วไม่สามารถผลิตออกมาขายได้นะครับ อย่างตอนนี้ที่ประสบปัญหาแล้ว ใครสั่งเครื่อง Apple ซี ที โอ นะครับ จะเลื่อนการผลิตออกไปยาวมากเลยนะครับ แล้วก็แทบจะถูกเลื่อนหลายๆครั้งด้วยซ้ำ หลังเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ปีนี้แหละ จะเป็นของจริงนะครับ ก็คือภาวะการขาดแคลนชิปจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วทุกครั้งที่เกิดการขาดแคลน นอกจากไม่มีของขายแล้วยังเกิดอะไรขึ้นอีกครับ พี่รับมาแพง ยังจะมีปัญหาราคาชิปแพงขึ้นอีกด้วย โอ้โห งานนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพ่อค้าเห็นว่า ของมีน้อยก็เลยกักตุน แล้วก็เล่นกับระยะเวลาเล่นกับราคา แล้วก็อ้างว่าพี่รับมาแพงเหมือนเดิม มันไม่ใช่แล้ว งานนี้นะครับ นิเคอิเอเชียเขารายงานเลยว่า TSMC ไต้หวัน เซมิคอนดักเตอร์นี่นะครับ เริ่มออกจดหมายแจ้งลูกค้าแล้วว่าจะขอขึ้นราคาชิป อีกหนึ่งครั้ง ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าชิปจะเป็นระดับไหน โดยจะมีผลในต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ TSMC ได้ทำการขึ้นราคาค่าชิป สองครั้งแล้วครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา แถมยังไปเปลี่ยนนโยบายเดิมด้วยว่าชิปที่ เขาเรียกว่าหมดสมัยการผลิตไปแล้วอ่ะ เมื่อก่อนมันจะต้องมีราคาถูกลง ตอนนี้ TSMC ก็บอกว่าต่อให้เป็นชิปที่ตกรุ่นไปแล้ว ก็ไม่ลดราคา ขายราคาเดิม เพราะว่าต้นทุนมันทำไม่ได้แล้ว แล้วการผลิตมันใช้เวลาและใช้ขั้นตอน ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตด้วย ทำให้ตัวโรงงานเองเนี่ยไม่มีเวลาไปผลิตชิปรุ่นเก่า ใครอยากได้ซื้อราคาเดิมไม่ลดนะครับ โอ้โห น่ากลัวมาก ซึ่งตอนนี้นะครับ หลายฝ่ายออกมาให้ความเห็นว่าปัญหาชิปขาดแคลนมันไม่ได้อยู่แค่กำลังการผลิตของโรงงานผลิตชิปอย่างเดียวแล้ว แต่วัตถุดิบที่เป็นต้นกำเนิดของชิปนะครับ อย่างเช่นเราจะยิงเครื่อง อี ยู วี เราก็ต้องมีแผ่นเวเฟอร์เปล่าๆ แผ่นเวเฟอร์นี้คือแผ่นซิลิคอนนะครับที่เอาทรายมาสกัดเป็นแก้วแบบบริสุทธิ์มากๆ แล้วตัดออกมาเป็นแผ่นวงกลม ก่อนที่จะเข้าเครื่อง อี ยู วี แล้วยิงฟิวออกมาแล้วเป็นตารางเล็กๆ แล้วค่อยมาตัดอีกทีนึง แล้วเอาไป test ก่อนว่ามันใช้ได้ไหม ถึงจะเป็น ซี พี ยู หรือเป็นชิปเซตได้ครับ แผ่นเวเฟอร์ก็ขาดแคลน โรงงานผลิตแพ็กเกจชิปก็ขาดแคลน โอ้แพ็กเกจชิปนี่มีคนเดียวเลยนะที่ไม่เดือดร้อน ก็คือ Apple เอ็ม วัน เพราะ Apple เอ็ม วัน ไม่มีแพ็กเกจครับ <laughs> เป็นบอร์ดแล้วจิ้มลงไปในในบอร์ดเลย เป็นบอร์ดในบอร์ด เป็นชิปในบอร์ด แล้วจิ้มลงไปเลยนะฮะ สิ้นเรื่องไป กับอีกอันนึง นั่นก็คือโรงงานที่ผลิตสิ่งที่เรียกว่า Build Up Film ผมไปเห็นในข่าวนี้นะครับ ผมสงสัยมาก Build Up Film คืออะไร ไม่เคยได้ยินเลยนะ ในเรื่องของชิปเซ็ต แล้วชื่อโรงงานยิ่งตกใจใหญ่เลย Build Up Film Ajinomoto จริง คุณผู้ชม อายิโนโมโตะที่ทำผงชูรสเรานี่แหละ เป็นคนผลิต Build Up Film ให้สำหรับการผลิต ซี พี ยู ผมก็เลยงงไปถามว่า เอ๊ะ ไปหาข้อมูลดู Build Up Film คืออะไร Build Up Film คือฉนวนที่เป็น Insulation ครับ เป็นฉนวนกันความร้อนให้กับตัวชิปเซ็ต ซึ่งในชิปเซ็ตแทบทุกตัวนะครับในสายการผลิต มันจะต้องมีการใช้ฟิล์มตัวนี้เข้าไปปิดอยู่ในตัวชิปเซ็ต แล้วคนที่ผลิตฟิล์มตัวนี้เนี่ยคืออายิโนโมโตะจริงๆ เดี๋ยวโรงงานผลิตผงชูรสมาผลิตอะไรในชิ้นส่วน ซี พี ยู ใช่ไหมฮะ งงเลย เพราะว่าไอ้ build up film หรือฟิล์มที่เป็น insulation ตัวนี้นะครับ มันต้องผลิตมาจาก amino acid ครับ หรือกรดอะมิโน ซึ่งคนที่มีกรดอะมิโนและเชี่ยวชาญในเรื่องสารเคมีพวกนี้มากที่สุด ก็คือโรงงานที่ผลิตผงชูรสหรืออายิโนโมโตะนั่นเอง โอ้โห สุดยอดมากๆ ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าใน ซี พี ยู ที่เราใช้งานอยู่เนี่ย มีชิ้นส่วนที่ผลิตจากโรงงานอายิโนโมโตะด้วยไม่น่าเล่นเกมหรือว่าเล่นอะไรทำอะไรบนคอมเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยเหลือเกิน <laughs> รสชาติดีขึ้นเยอะ <laughs> ใส่ผงชูรสเยอะๆ ระวังคอมคุณหัวล้านนะครับ
ล้ำหน้าโชว์